สวัสดีค่ะ พบกับ Anfinity นะคะ วันนี้มาพบกับการหมักชาคอมบูชากันค่ะ
ซึ่ง
ส่วนขาวๆที่ลอยขึ้นอยู่นั้นก็คือสโกบี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ใบชาที่เราใช้นะคะก็จะเป็นชาจีนอบดอกมะลิของรามิงค่ะขั้นตอนแรกเราก็นำขวดโหลแก้วนะคะ
ค่ะ
มาล้างแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อน จากนั้นก็ตวงใบชานะคะ ยี่สิบ กรัม ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอเดือดพุดๆแล้วเราก็ปิดไฟแล้วก็เอาใบชาหย่อนลงไปสัก สิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะกรองใส่ขวดโหลแก้วนี้นะคะ ต่อมาเป็นขั้นตอนการใช้น้ำตาลทรายค่ะ เราจะไม่ใช้น้ำตาลทรายขัดสีนะคะ เราใช้ประมาณ ห้าร้อย กรัม หลังจากนั้นก็เทลงไปในชาจ้า เราจะทำเป็นชาหวานนะคะ คนๆๆให้ละลาย พักให้เย็นนะคะ แล้วค่อยเอ่อหย่อนสโกบี้ลงไป ตรงนี้นะคะ เราก็จะเติมน้ำขึ้นมาให้ปริมาณมันห่างจากปากขวดประมาณ สอง นิ้วนะคะตอนนี้นะคะ
ขั้นตอน
ก่อนที่จะเอาสกูบี้ลงต้องเช็คดูก่อนว่าน้ำไม่ร้อนแล้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องตาย อ่า ลงไปเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะก็แอบชิมชาก่อนเอาสโกบี้ลงไปนะคะ ชาคือแบบหวานมากเลย เขาจะเรียกว่าชาหวานนั่นเองค่ะ อันนี้คือเราซื้อหัวเชื้อมานะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description box นะคะ อันนี้คือตอนเทเสร็จแล้วคือน้องแผ่นใหญ่มากค่ะ ได้มาประมาณ สาม ชิ้นนะคะ ห้าร้อย กรัม พอหมักไปแล้วนะคะ ประมาณสัก สอง อาทิตย์หรือ สาม อาทิตย์ค่ะ เราก็จะเอาน้องไปใส่ขวดแก้วนะคะ เพื่อที่จะดื่มค่ะ ขวดโหลแก้วแบบจุกใสนี่นะคะ ก็จะสั่งมาจากอีเกียจ้า สรรพคุณของชาหมักคอมบูชานะคะ มีมากมายเลยค่ะ ทั้งช่วยย่อยอาหาร ช่วยในเรื่องโปรไบโอติก ช่วยสร้างสมดุลภายในลำไส้ของเรานะคะ ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ดีสำหรับลำไส้เราเลยการดื่มนะคะ
วิธี
ก็ไม่ควรดื่มมากจนเกินไปค่ะ ควรดื่มในปริมาณที่เหมาะสมนะคะสำหรับใครที่เอาสูตรแอนไปทำแล้ว
คะ
work ยังไงนะคะ ก็มาคอมเมนต์กันข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ว่ามันออกมาโอกันหรือเปล่า จบแล้วนะคะสำหรับการหมักชาคอมบูชาค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม Anfinity นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ